กับต้นสังกัด
ใช่ครับผม
อัปเดตให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ก็กับทางช่อง เจ็ด นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งจะต่อสัญญาครับ ต่อไปอีก
อืมระหว่างการตอนที่ต่อสัญญาพูดคุยอะไรกันยังไงบ้าง
ครับ ก็เราอยู่กับ ผมอยู่กับช่อง เจ็ด มา สิบหก ปีครับ ตอนนี้ปีนี้เป็นปีที่ สิบหก นะครับผม แล้วก็ค่อนข้างแบบเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะครับ แล้วก็ค่อนข้างผูกพันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็รู้สึกว่าเรากับช่อง เจ็ด เนี่ยค่อนข้าง happy อยู่แล้ว ทั้งเรื่องการทำงาน ทั้งเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาก็เลยแน่นอนอยู่แล้วครับ เราตัดสินใจเซ็นสัญญาอยู่แล้วครับ
ใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานครับ
ตัดสินใจ
ไม่นานครับผม ใช่
แล้วมีมีอะไรต้องปรับตัวอีกไหมคะ
ต้องปรับตัวเหรอครับ ก็ ก็มีทาง มี มี มีคุยกับทาง ทางช่องนะครับผม อาจจะเป็นเรื่องของผลงาน
อืม
นะครับ ผลงานต่อไปที่ ที่จะได้เห็นกัน ก็อาจจะมีผลงานใหม่ๆที่ ที่เรายังแบบ ยังไม่เคยได้รับเล่นบทต่างๆอะไรแบบนี้ฮะ อาจ อาจจะมีให้เห็นกันบ้างครับ
เช่นบทประมาณไหนคะพี่มิก
ผมก็ยังเช่นไม่ได้เหมือนกัน
เออ
<laughs> ต้อง ต้อง ต้องรอ ต้อง ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ
ว่าส่วนส่วนตัวพี่มิกอยากรับบทประมาณไหนคะอยากเล่นแบบแบบแนวไหน
ส่วนตัวผมนะฮะ
อ่า
ใช่
ส่วนตัวผม เอ่อ ก็คือ คือเอาจริงๆเราก็เล่นมาเกือบทุกบทแล้วนะครับผม แต่ว่าที่มัน ที่มันหายไปนานๆเลยเนี่ย ก็คงจะเป็นบทของแบบอะไรที่เป็น comedy ด้วย
อื
แล้วก็
ม
แล้วก็เป็นโรแมนติกด้วยอะไรแบบนี้ครับ ใช่ พักหลังเนี่ยจะเป็นดราม่าซะเยอะ แล้วก็มีแอคชั่นเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าสมมติว่าคนจะยกให้เป็นพระเอกลูกรักช่องเจ็ดอันนี้ติดไหมคะมีอยู่มีมีหลายซับ
<laughs> ครับ ก็ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
อืม
แต่ว่าช่องเจ็ดก็รักทุกคนแหละครับ
อ
รักทุกคนแหืละครับผม
ม
ใช่ฮะ ก็เรา เราอย่าแบบ อย่าให้ใครมาเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยฮะ เอาเป็นว่า
อืม
เอาเป็นว่าเรา เราเป็นครอบครัวแล้วเราก็รักกันทุกคนอย่างนี้ดีกว่าครับ
สำหรับหลายๆคนก็อาจจะมีการลังเลกันอยู่ตรงนี้พอพอทราบอยู่ใช่ไหมคะการ
ผมพักนี้ถ่ายละครไม่ค่อยได้เจอกับใครครับ
อื
<laughs> อาจจะ
ม
อาจจะยังไม่ได้ทราบว่า ว่า ว่าแบบใครต่อใครไม่ต่อแล้วบ้างอะไรแบบนี้
แต่ว่าเราก็ happy ดี
แต่เรา เรายัง happy ดีครับ ยัง happy ดีครับ แล้วก็กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงทุกคนเวลาเราเจอกันที่ช่องพี่ๆพี่พี่ๆพนักงานทุกคนเราทุกคนก็แบบยัง happy ดีครับ
ขออนุญาตครับต่อสัญญานี้กี่ปีนะครับ
ผมต่อไปอีกสองปีครับ
อื
ใช่ฮะ
มผลงานเร็วๆนี้ค่ะที่จะได้
ผลงานนะครับ ตอนนี้มีสองเรื่องครับ เรื่อง เอ่อ พรหมพยศนะครับผม กับเรื่องเงากามเทพครับ ถ่ายทำทั้งสองเรื่องเนี่ย น่า น่าจะใกล้ ใกล้ปิดกล้องเต็มที่แล้วครับผม
อืมจะได้ชมกัน
ผมว่าน่าจะปีหน้าครับ
ปีหน้าเลย
ปีหน้าน่าจะได้ดูกัน
พี่มิกค่ะขออนุญาตถามตอนนี้มันมีวิกฤตละครช่องอะไรที่เราเห็นกันนะคะเรามองตรงนี้ยังไงบ้างคะพี่
ครับ เอ่อ ผมมองว่า ผมมองมองเป็นความเข้าใจแล้วกันนะครับผมเพราะว่า คือมันมันมันทุกฝ่ายนะครับผมที่ที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ผมว่า เดี๋ยวอะไรอะไรมันลงตัวมากขึ้นมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวเวลาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามองเห็นมากขึ้นครับว่าว่าเราจะไปในทิศทางไหนได้ได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ฮะแล้วเดี๋ยวผมว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆค่อยๆไต่ระดับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
สำหรับพี่มิกเองไม่โดนผลกระทบเกี่ยวกับการว่าจ้างอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ
ก็มันมันก็คงมีบ้างครับมันก็คงมีบ้างครับแต่ว่าเราเราก็มองเป็น มองเป็นทางบวก
อืม
ว่าแบบโอเคมันไม่ใช่แค่เราแต่ว่ามันมันทุกๆคน มันทุกๆฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราเราน่าจะมาช่วยกันแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาแล้วก็ต่อไปเราจะเราจะเดินไปในทางไหนให้มันมั่นคงได้มากที่สุดอย่างนี้มากกว่า
ขออนุญาตนะครับคือผลกระทบที่ว่าอาจจะเป็นการงานน้อยลงหรือว่าในส่วนไหนครับ
เอ่อถ้าถามเรื่องของงานน้อยลงไหมผมว่าผมว่าอีเวนต์ต่างๆมันก็ค่อนข้างน้อยลงตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาที่เราที่เราได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของทางทางละครหรือว่า หรือว่างานต่างๆที่เรายังถ่ายอยู่เราก็ยังมีเราเรายังมีต่อไปเรื่อยๆครับ
พี่มิกคะในส่วนนี้เราพี่มิกปรับตัวยังไงหรือว่าต้องแบบมีอาชีพที่สองไหมแบบเป็นสำรองอะไรอย่างเงี้ยคะ
เออ
ก็เราก็มองไว้เหมือนกันฮะ
อืม
มองไว้เหมือนกันครับว่า
ในส่วนไหนครับ
ว่าอาจจะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
อืม
ที่แบบเราสามารถทำได้หรือเปล่าอย่างอย่างตอนนี้ที่เขาใหญ่เนี่ยที่ผมทำอยู่ผมก็กำลังแบบโอเคนะกำลังมองภาพกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับปีใหม่นี้อาจจะอาจจะเปิดโอเพนแล้ว
อา
Mick Mountain เขาใหญ่อาจจะเปิดให้คนเข้าไปแต่กำลังดูอยู่ครับว่าเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เรามีผักเราก็อาจจะแบบปลูกผักแล้วให้คนเข้ามาแล้วแบบตัดแบบสดๆเลย
อืม อืม
คุณเข้ามาตัดผักที่ Mick Mountain ได้แล้วก็แบบโอเคเราก็เราก็มาดูกันว่าเราจะ จะจะจะคิดเป็นเรื่องของธุรกิจยังไงดีอะไรแบบนี้ฮะใช่ครับ
อืม ตอนนี้สำหรับ Big Mountain กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่พร้อมจะเปิด
ถามว่าตอนนี้เปิดได้หรือยังก็เปิดได้แล้วนะฮะเปิดได้แล้วนะฮะผมว่าปีใหม่เนี้ยอาจจะอาจจะเริ่มเริ่มชิมลางก่อน
อืม อา
อาจจะลองเปิดปีใหม่นี้ใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะฮะเชิญที่เขาใหญ่นะครับอากาศเย็นสบายนะครับผมเชิญที่
เออ
Mick Mountain ได้
เข้าไปแล้วจะเจอกับอะไรที่พิเศษพิเศษบ้างคะพี่แม็ก
ก็ตอนนี้ ผมค่อนข้างทำไว้สวยพอสมควรครับ
อืม
มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปมีดอกไม้มีผักปลอดสารพิษให้แบบตัดกลับบ้านกันได้นะครับผมแล้วบางทีก็อาจจะได้เจอผมด้วยมาถ่ายรูปกันครับ
อืมในส่วนของขออัปเดตในความคืบหน้าค่ะที่ขโมยโจรขโมยสายไฟ
อะไรนะ
โจรที่ขโมย
อ๋อสายไฟสายไฟ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะจับได้หรือยัง
ครับอย่างอย่างที่บอกครับตอนนี้ยังจับไม่ได้ครับผมแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาโดยการ
อืม
เราก็ตั้งเสาใหม่แล้วก็โยงสายใหม่อันนี้ก็ติดสูงเลยครับถ้าใครจะขโมยก็อันตรายนิดนึง
อ๋อติดถูกแล้ว
เราต้องระวังนิดนึงใช่ครับ
<chuckles> แปลว่าเลือกการใต้ดินคือเราพักแล้ว
ไม่ตอบโจทย์แล้ว
มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ของเรานะครับผมแต่ว่าโอเคเราขึ้นเสาดีกว่าปลอดภัยกว่าครับ
อืม
เรายังมีหวังไหมคะที่จะแบบจับคนร้ายได้อะไร
ความหวังมีครับความหวังมีครับแต่ว่าก็ต้องเป็น
ใช้เวลา
ใช่ต้องใช้เวลาด้วยแล้วก็เป็นเป็นกระบวนการของพี่ๆเจ้าที่ตำรวจที่เขาต้องแบบ ทำยังไงให้ให้ให้ทุกอย่างมันรัดกุมครับเพราะว่าบางทีถ้าสมมติเราเราไปไปจับเข้ามาแต่ว่าหลักฐานเราไม่รัดกุมพอเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหลุดออกไปได้อะไรเงี้ย
อีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายค่ะเพราะตอนนี้ก็จะมีการสแกนเรื่องการรับงานเพราะอาจจะไปโดนตรงนั้นโดนตรงนี้ธุรกิจสีเทาบ้างไม่ถูกต้องบ้างเราเคยแบบที่จะแบบถูกติดต่องานมาในทำนองนี้ไหมคะพี่มิก
ผมอาจจะโชคดีครับ
อืม
ที่เรายังยังไม่ค่อยมีธุรกิจแบบแบบ แนวแนวนี้ติดต่อมาหาเราเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้ามีติดต่อมาเราก็ต้อง
อืมในแนวนี้
เราก็ต้องมีสแกนเราก็ต้องมีสแกนแล้วก็ต้องต้องปรึกษาหลาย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 ส่วนครับอาจจะทางช่องด้วยหรืออะไรแบบนี้
อืม อืม
ของพี่ผู้จัดการเองมีมาตรการยังไงบ้างคะในการเลือกรับ
ในการ รับงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกครับเราต้องปรึกษาหลายฝ่ายครับอาจจะเป็นปรึกษากับผู้จัดการกับทางช่องหรือว่าเราต้องหาข้อมูลต่างๆในการรับงานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผมว่าหลักๆแล้วเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหา
อื
นะครับเราเราน่าจะแบบโอเคนะเราดูดูเคลียร์ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม อย่างการรับงานครั้งหนึ่งเราต้องสแกนกี่ฝ่าย
ถ้าเป็นในส่วนของ อีเวนต์เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของโฆษณาเนี่ยอาจจะต้องแบบค่อนข้างเยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าเราต้องสแกนฝั่งเราด้วยแล้วก็โฆษณาหลายๆตัวเนี่ยเราก็ต้องดูทางช่องด้วยว่าเอ๊ะเหมาะสมกับเราหรือเปล่าภาพลักษณ์ของเราได้หรือเปล่าแล้วก็ภาพลักษณ์ของทางช่องเนี่ยมันสนับสนุนกันไปไปในทางที่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืมเรื่องงานสแกนแล้วเรื่องหัวใจเหรอคะต้องสแกนด้วยหรือเปล่า เรื่องหัวใจเรื่องหัวใจเรื่องหัวใจหัวใจ
คืออะไรฮะ
กว่าจะเข้าเรื่อง
เรื่อง เรื่องหัวใจก็ก็ต้องก็มีสแกนบ้างครับมีสแกนบ้างครับ
มีสแกนบ้าง
อื
ใช่ครับ
ม มีมาตรการ
เออ
อันนี้ไม่ต้องปรึกษาช่อง
เออไม่ต้องปรึกษาช่องใช่ไหม
ไม่คือเราก็ก็มีก็มีมองมีน่ารักอยู่บ้างแหละครับ
อืม
แต่ว่า เราแค่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กดปุ่มส่งอะไรไปเท่านั้นเอง
ข้าม เอออ๋อเหรอ
ทำไมมันมันยังไงอะทำไมไม่กด
ยังไงอ่ะ
ก็ยังยังไม่ได้คุยขนาดนั้นครับแต่ก็ถามว่ามีมีที่แบบน่ารักน่ารักไหมก็มีครับมีน่ารักน่ารักอยู่บ้าง
อ้า
เนี่ย เนี่ย
ได้คำตอบใหม่แล้ว
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวรอก่อนดีกว่า
แล้วก่อนดีกว่า
รอก่อนดีกว่าครับรอก่อนดีกว่ารอรอเราแบบ
แล้ว
รอเราชัวร์หรือว่าโอเคนะรู้สึกว่าเราอยากจะกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่ง
แปลว่าตอนนี้มันชัดเจนในใจแล้วเหลือแค่แบบว่า ก็ส่งเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
<laughs> มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นครับผมเอาเป็นว่าค่อยๆดีกว่าครับเราตอนนี้ สามสิบอัพแล้วเราทำอะไรเราต้องค่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆคิดดีกว่า
คนนอกวงการอะไรยังไง
ผมขออุบไว้ก่อน
ไม่โอ้ย
ถ้าผมบอกคนนอกวงการแล้วคนในวงการทำไงอะ
อ้าวมีหลายคนเหรอ
ล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น
มิกทองระยา
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
สถานะตอนนี้พี่พวกพี่จะใช้ว่าอะไร
ตอนนี้ก็ยังโสดครับยัง
พาดหัวพาดหัว ตอบดีๆนะหลายคน
ตอนนี้มิกค์ ทองระย้ายังโสดครับผม
ยังโสดแต่มีคนคุยใช่ไหม
เออ
ไม่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยแต่ว่าก็มีมองๆอยู่บ้าง
คะ
อ
อยากรู้เลยว่า
เอางี้แล้วกัน
ืม
สเปคที่แบบน่ารักน่ารักนี่เป็นแบบไหน
สเปคเหรอครับผมก็ไม่ได้ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีสเปคตายตัวมากแล้วครับ
อ่ะไม่ได้ชอบคน
ที่พี่มิกบอกว่าคนน่ารักน่ารักอ่ะเผื่อแบบ
ชอบคนธรรมชาติธรรมชาติรักป่ารักเขารักเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้หรอก
เอาต้องต้องเป็นอย่างนั้นด้วยต้องเป็นอย่างนั้นด้วยใช่ครับต้องต้องเป็นรักป่ารักเขารักเราด้วย
เออ อ่าอันนี้คือสเปคยังเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับก็ยังเป็นในทางนั้นอยู่ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
คนคนคนตรงสเปคเยอะไหมคะ คนตรงสเปครักป่ารักป่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ <laughs> ถ้าผมตอบว่าเยอะมันจะดูดีเหรอ
รักป่ารักเขารัก
อ่ะก็อาจจะมีบ้างถูกไหมคะ
<laughs> มีบ้างครับมีบ้างครับมีมีน่ารักบ้างครับ
พาไปเจอพี่ยุ้ยพี่พันธุ์อะไร
ยังยังผม
ยังยังยังออก
ยังไม่ได้กดเลยผมยังไม่ได้กดไปเลยใช่ค
อ่า
อ๋อเดี๋ยวแค่
รับใช่
พร้อมหรือยังคะ
เราปะวะ
ทักไปถูกไหมคะ
ยังยังครับยังไม่ได้ทักไป
วันนี้เลิกดีนะคะ
จริงเหรอฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน
อ่า
แต่แต่หนูพร้อมตอบนะ
อืม ไม่ใช่ใครจะจะมีแผนทักในในสิ้นปีนี้ภายในปีนี้เลยไหมคะ
อย่าอย่ากดดันขนาดนั้นเลยครับ อย่ากดดันขนาดนั้นเอาเอาเป็นว่าค่อยๆดีกว่าครับค่อยๆไปดีกว่าครับเอาเราจะก็เราก็ไม่กดดันตัวเองด้วยนะครับผมใช่ครับค่อยๆไป
ถ้าพร้อมก็อาจจะเห็นรูปคู่เลยนะคะใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเขาโอเคผมเปิดเลยผมก็โอเคผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมเปิดไหมฮะ <laughs>